สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พบกับช่องย่าดาวนอร์เวย์อีกแล้วจ้า วันนี้ก็จะพามาดูลอดถ้ำไปลอดมาแล้วจ้ะจึงมาบอกเฉยๆว่าเนี่ยที่ ถ้ำท้องทะเลที่ย่าดาวลอดมา เราจึง ที่ย่าถ่ายมาแล้วถ่ายคลิปมาไว้ ถ้ำที่เรามุด ก็อยู่ประมาณนี้แหละจ้ะอยู่ประมาณนี้ ที่นี่ก็ลอดใต้ท้องทะเลนี่มา ก็มาขึ้นตรงนี้จ้ะข้างโรงพยาบาลนี่มาขึ้นตรงนี้ เราใต้ท้องทะเลนั่นมานี่ลอดมานี่มานี่มานี่ ลงทะเลมาก็มาโผล่ตรงนี้ ข้างใต้โรงพยาบาลนี่จ้ะ นั่นแหละ ย่าก็เลยจะมาเล่าก่อน โอเคเนาะจ้ะไปดูกันเด้อ ตอนลอดถ้ำเป็นไง ย่าก็ชี้บอกได้แค่นี้เนาะ มาตามมาดูนี่ทะเลอันนี้จ้ะ นี่ ท้องทะเลนี่ลึกมากมากไปดูกันดีกว่าเนาะไม่ต้องพูดปั๊มทำเพลงจ้ะปะเตรียมลอดถ้ำกันจ้ะ มาดูใช้เวลาเท่าไรเนาะจะค่อยดูกัน ค่อยจับเวลากี่ได้จักนาที นี่ก็เริ่มแหละ ไป เลี้ยว ตอนนี้ก็22 วินาทีสตาร์ทไปเลยที่นี่จะได้เท่าไรจาก22 วินาที นี่ก็เริ่มเข้าถ้ำแล้วจ้ะ หรือใช้เวลาเท่าไร จำไว้เนาะ22 นาทีจ้ะ ตอนสตาร์ท22 วิโอเคตอนนั้น ตอนนี้ก็มาแหละ นี่ก็ค่อยลงไปเรื่อยๆ นี่คือทำขากลับบ้านย่าดาวจ้ะมันมีสองเส้นทางสองทางอีทางนี้ขากลับ แต่อีทางนึงนั่นขาคือออกมาเขาไม่ใช่เส้นเดียวกัน นี่ขากลับเขาไม่ในตัวนี้เกาะทุ่มเซอร์ มันจะลอดถ้ำ ลึกๆลงใต้ทะเลที่ย่าดาวถ่ายรูปให้ดูประจำล่ะจ้ะถ่ายวิดีโอดูน่ะ นี่ก็เราก็ลงต่ำลงเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็อยู่ใต้ท้องทะเลแต่ยังไม่ลึกสุดตกจ้ะ อีกดิบเป็นนี่อันใดอีกสั้นเนาะ ยังไม่คุณปู่บอกว่ายังไม่ลงสุดใต้ท้องทะเลเลย ลงไปเรื่อยๆจ้ะ นู่นอีกสั้น ดิบอันละนก ดิบไม่เหรอ แกบอกว่ายังต่ำกว่านี้อีกต้องต่ำลงเรื่อยๆจ้ะ ตอนนี้ก็1 นาที 41 42 วิแหละจ้ะ หรือใช้เวลาเท่าไรจักกิโลกี่ก็ลืม กุ้งมังเนี่ยกิโลเมตรแต่ โอ้2 กิโลครึ่งว่างั้นคุณปู่บอกใช้เวลารอดถ้ำจาก ฝั่งย่าดาวก็มาฝั่งไอ้ ทุมสานหรือฝั่งทุมสานไปบ้านย่าดาวนั่นแหละจ้ะ ตอนนี้ขาจากทุมสาน ออก ขึ้นไปเกาะบ้านย่าดาวนี่เริ่มปุ้นนั่นแหละพี่น้องที่นี่ก็เริ่มขึ้นแล้วจ้า ทุดใต้ท้องทะเลน่ะที่นี่ก็เริ่มดงขึ้นแหละ ตอนนี้เราก็เริ่มโด่งขึ้นจาก ใต้ก้นทะเลสุดลึกสุดแหละ เพราะสังเกตดูว่ามันโด่งขึ้นเมื่อกี้ ยุ่นนะอุบอีกสัน เริ่มเบิดขึ้นแล้วพี่น้อง หลังจากอยู่ใต้ท้องทะเลสุดแล้วตอนนี้ก็เริ่มขึ้น เรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ นั่นก็เริ่มโด่งขึ้นที่เขาก็ทุ่มเสือจ้ะ นี่ก็ตีเดียวโค้ง เพราะมันใต้ท้องทะเลลึก ตีเลี้ยวโค้งเลี้ยวโค้งก็จะไป หามองปาก ทำตอนลอดทำมาเนาะจ้ะฝั่งทุ่มเสิร์ ตีแล้วโค้งตลอดเวลาเลย ตอนนี้ก็3 นาที 14 วิแล้วจ้ะ โอ้แลเห็นแล้วแลเห็นปากถ้ำแล้วไอ้นั่นเหมือนไฟแวบๆมา สีนวลๆน่ะจ้ะ คือปากถ้ำ โอเค ตอนนี้เราก็ออกลอดถ้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ใช้เวลาประมาณ3 นาทีจ้ะ3 นาทีเศษๆอันนี้ก็มาทะลุใต้ โรงพยาบาลจ้ะ ใต้โรงพยาบาลใต้มหาลัยออกแหละ นี่ก็มุ่งหน้ากันไปบ้านย่าดาวที่นี่ ใช้เวลาทั้งหมด3 นาที ลอดถ้ำ นี่ก็ วงแหวน ที่เราเห็นนู้นก็สร้างตึกอยู่ข้างบ้านย่าดาวนั่นแหละ แต่เราเห็นสะพานนี่พวกยาก็ต้องเลี้ยวโค้งวงแหวนตั้งนี้ขึ้นไปบ้าน ถ้าตรงเลี้ยวไปนู่นเลยก็ไป ในตัวเมืองจ้ะ ถ้าไปนี่ก็ลอดทำไปยักษ์ตาลอดทำเข้าตัวเมืองก็ได้แต่ว่ายาไม่รอดมาบ้ากับบ้าน ที่แรกเห็นนี่เป็นเคนเป็นไรนี่ก็คือทะเลพี่น้องเรือจอดจ้ะ ที่ยาลอดมาเมื่อกี้อยู่ฝั่งนู้นแหละ ตอนนี้เวลา 3 ทุ่ม 16 นาทีจ้ะพระอาทิตย์ก็ยังโด่งอยู่เลยน่ะ นี่คือเมืองพระอาทิตย์เที่ยงคืนพี่น้อง โด่งฟ้าอยู่ดวงพระอาทิตย์จ้ะ ดวงพระอาทิตย์ <laughs> พระอาทิตย์ไม่เคยตกดินในช่วงนี้แต่ว่าก็เริ่มตกแล้วลืมไปพูดผิด ทีนี้ก็เริ่มมืดไปเรื่อยๆจ้ะค่อยวันละนิดวันละนิดต่ำตะวันตกดินวันละนิดละนิด หมดเริ่มไม่ถอยๆลงถอยลงจากพระอาทิตย์เที่ยงคืนก็เริ่มจะมีกลางคืนไปที่นิดค่ำมืดทีละนิด จากเคยค่ำ มืดตาก็ตอนเที่ยงคืนก็จะ มืดตาตอน5 ทุ่มแล้วถอยลงถอยลงกระทั่งตามปกติบ้านเรา นี่เราก็ลอดถ้ำมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ลอดถ้ำมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ ทีนี้เราก็จิเข้าบ้านอันคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อพี่น้องลอดถ้ำให้เห็นแล้วนะจ้ะ เก๋จ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าหวัดดีจ้าขอให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเด้อจ้ะพี่น้อง ถึงบ้านแล้วจ้ะ <laughs> เก๋จ้ะ ขณะนี้ก็เวลา5 ทุ่มของนอร์เวย์จ้ะ เป็นเวลาของประเทศนอร์เวย์เวลา5 ทุ่มจ้ะ พระอาทิตย์ก็ไม่ตกดินดอก จ้ะ แสงแดดแสงอะไร เอามาให้ดูกันเฉยๆนะ เวลา5 ทุ่มแล้วพี่น้องได้ ถึงเวลานอนตะวันก็ไม่มืดดอกเจ้าเนาะ